กลับไปย้อนดูที่ว่าทุกอย่างที่พูดพูดกันออกมาเนี่ยเราทำมาหรือเปล่ารัฐบาลทำไปแล้วหรือยังไม่มีอะไรสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมพูดได้ผมอยู่มาหลายปีแล้วนะสิ่งที่รัฐบาลมุ่งหวังก็คือทำอะไรก็ได้ที่มันดีต่อประชาชนดีต่อประเทศชาติคิดแค่คิดและแค่พูดเนี่ยมันก็ง่ายอ่ะแต่พอถึงเวลาทำเนี่ยมันก็ไม่ง่ายอย่างที่พูดกันมากนักหรอกนะ ก็พูดคุยกันหลายเรื่องนะครับ ก็อะไรล่ะก็ทุกคนก็เครียดกันหมดอะสถานการณ์บ้านเมืองในเวลานี้ใช่ไหมหลายเรื่องประเด็นประดังเข้ามา เรื่องโควิดด้วยเรื่องสงครามด้วยเรื่องเศรษฐกิจด้วยด้วยก็หารือกันทั้งในรอบและนอกรอบนะ ก็คุยกันทุกคนก็ก็ จะทำให้ดีที่สุดนะในนามของรัฐบาลจะร่วมมือกันทำงานนะ วันนี้ก็เน้นหลายเรื่องด้วยกันมีเรื่องเข้าพิจารณาหลายวาระด้วยกันเรื่องของแหล่งน้ำเรื่องของ อะไร ว่าในเรื่องของการ ทำงานเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนใช่ไหมซึ่งวันนี้เราก็ทำอยู่บ้างแล้วล่ะอันนี้เราจะกรุ๊ปปิ้งมาให้ เกิดการบริการให้ได้ของทุกกระทรวงนะจ๊ะได้ช่วยกันในเรื่องการดูแล เป้าหมายคนยากจนที่เราจะเราเอาทีพีแมปมาดูก่อนใช่ไหมแล้วมีคณะลงไปเดินทำงานในพื้นที่ ก็คงจะเริ่ม ในเดือนเมษายนนี่ให้ให้เกิดความชัดเจนขึ้นเกิดขึ้น แต่ในส่วนที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปในเมนูนี้ด้วยอยู่แล้วนะจะได้เห็นผลว่ามันมี ความก้าวหน้าอย่างไรสิ่งที่รัฐบาลมุ่งหวังก็คือทำอะไรก็ได้ที่มันดีต่อประชาชนดีต่อประเทศชาติแล้วก็เป็นความยั่งยืนนะหลายอย่างต้องทำต่อเนื่องนะ คิดแล้วคิดจะคิดแค่คิดและแค่พูดเนี่ยมันก็ง่ายอ่ะแต่พอถึงเวลาทำเนี่ยมันก็ไม่ง่ายอย่างที่พูดกันมากนักหรอกนะ เราพยายามทำอย่างเต็มที่มาหลายปีมาแล้วนะเรื่องการแก้ปัญหาสลากหวยแพงวันนี้ก็ ก็พยายามจะทำตามนั้นนะเพราะเป็นข้อเรียกร้องจากประชาชนมานานพอสมควรแล้ว ผมหาวิธีการและได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้มันก็เลยจำเป็นต้องต้องทำ ด้วย มาตรการเฉพาะที่ทำตอนนี้คือหาให้ได้ว่ามันเพิ่มตรงไหนขั้นตอนไหน เรื่องห้าเสือกองสลากเนี่ยเลิกพูดแล้วทีเนี่ยมันเลิกมาตั้งนานแล้วไม่มีแล้วมันเป็นการจ่าย ตรงเข้าไปยังผู้ที่รับโควต้าโดยตรงอันนี้เป็นเรื่องของผู้รับโควต้าไปไปรวบรวมกันเองตรงโน้น ก็เราก็ไปแก้ตรงโน้นนะเพราะฉะนั้นคำว่าห้าเสือคำว่าโควต้าพิเศษโควต้าไม่มีนะมันเป็นโควต้าที่ให้มาเฉพาะเจาะจง นะตามกฎหมายหรือระเบียบของกองสลากใหม่ตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นคสชแล้ว นะ
แต่วันนี้เรื่องรถไฟฟ้าสีเขียวได้เข้าสู่ที่ประชุม
ไม่มียังไม่มีก็ยังต้อง อะไร สอบถามคำตอบกันไปกันมาอยู่ในขณะนี้นะเพื่อให้เกิดความ เขาเรียกอะไรล่ะเข้าใจร่วมกันนะ อะไรที่มันทำได้อะไรที่ทำไม่ได้อะไรที่มันเป็นข้อกฎหมายก็ต้องเคลียร์กันให้จบนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือว่า ผมก็เป็นห่วงในเรื่องของว่าแล้วมันจะเดินรถไงต่อไปใช่ไหม ประชาชนก็ อะไรล่ะ ประชาชนก็คาดหวังที่ให้ประโยชน์ให้เต็มทั้งสายใช่ไหมบริหาร ร่วมกันให้ได้ในเรื่องของหนี้สินจะทำกันยังไงเหล่านี้เป็นเรื่องประเด็นสำคัญนะ อืม มีอะไรอีกไหม
จำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่งใน ส่วนของคอสชไหมคะตรงไหน
ก็เขาดูทางกฎหมายเขาทางนู้นเขาเท่าที่ของเดิมนะ เขาบอกไม่มีปัญหาตรงนี้นะเท่าที่ฟังนะ เพราะมันเป็นความเห็นหลายๆหน่วยงานทั้งสครทั้งอัยการสูงสุดอะไรต่างที่อยู่ในคณะทำงานที่ผ่านมานะทั้งเรื่องพลังงานด้วยด้วยแรงงานแรงเงินทั้งหมดอ่ะ อย่าลืมว่าทั้งหมดเนี่ยใช้งบประมาณทั้งสิ้นนะ และทุกคนก็ทราบดีว่ารัฐบาลเนี่ย งบประมาณเนี่ยเราก็เราก็ดูแลประชาชนไปเยอะ ใช่ไหมเรื่องภาษีเรื่องการผ่อนชำระเรื่องต่างๆเราก็ลดหมดอ่ะ นะแล้วอุดหนุนค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าต่างๆมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง นั้นงบประมาณอย่าลืมว่า ถ้าเราทุ่มงบประมาณทั้งหมด ลงไปเฉพาะปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่าลืมว่าปัญหาอื่นจะเกิดตามมาทันทีเลยเพราะว่ามันหลายกระทรวงหลายหน่วยงานที่ต้องใช้งบประมาณในภาพรวมนะจ๊ะนะ หลายอย่างมันต้องทำต่อเนื่องหลายอย่างที่อยู่ในเป็นงบประมาณที่ต้องจัดทำโครงการ แล้วตัดทั้งหมดมันก็ไม่ได้ใช่ไหม วันนี้ก็ต้องดูว่างบประมาณภาครัฐ จะเป็นอย่างไรนั่นคือเหตุผลในการที่ต้องปรับตัวเลขต่างๆทางด้านของ นโยบายด้านการการคลังมาโดยตลอดนะ จะเพิ่มตัวเลขตัวไหนออกมาเพื่อจะเป็นรูมช่องว่างไว้เพื่อแก้ปัญหาได้ในอนาคต ตามที่ทางนี้มันจะเกิดขึ้นเราก็อยากให้ทุกอย่างมันสิ้นสุดโดยเร็วนะทุกเรื่อง แต่มันอยู่นอกเหนือ การควบคุมของเราเองใช่ไหมของประเทศเรานะจ๊ะ นี่แหละคือสิ่งที่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าความขัดแย้งมันพร้อมจะเกิดขึ้นตลอดเวลาในโลกใบนี้นะ แล้วเราก็ประมาทไม่ได้แม้ทั้งในภูมิภาคของเราเองเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เราก็เตรียมความพร้อมของเราไว้ให้พร้อมเหมือนกันนะจ๊ะ เนาะ โอเคสิ่งที่มากที่สุดคือความพร้อมของคนไทยของเราที่ร่วมกัน แก้ไขปัญหานะอย่าขัดแย้งกันนะผมผมไม่อยากขัดแย้งอะไรกันมากมายนะหรอกนะความคิดเนี่ยมัน มันไม่ตรงกันได้แต่เราจะหาวิธีการปฏิบัติอย่างไรที่มันทำได้ดีที่สุดล่ะ มันต้องหันหน้ามาพูดกันนะนะหันหน้ามาพูดกันแล้วหาทางออกที่ดีที่สุดด้วยเหตุผล หรือหลักการที่มันเข้าใจตรงกัน ถ้าต่างคนต่างพูดแล้วก็ถือเป็นอารมณ์กันทั้งหมด ไม่มีทางสำเร็จอะทุกเรื่องอะนะกลับไปย้อนดูที่ว่าทุกอย่างที่พูดพูดกันออกมาเนี่ยเราทำมาหรือเปล่ารัฐบาลทำไปแล้วหรือยัง นะไม่มีอะไรสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ผม พูดได้ผมอยู่มาหลายปีแล้วนะแต่ผมก็เปรียบเทียบว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยรัฐบาลนี้ทำมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมอยู่เนี่ยผมทำไปเยอะพอสมควรหลายเรื่องที่เอามาพูดกันตอนนี้เราก็ทำไปแล้ว นะเพราะนั้นก็ขอให้ให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลด้วยแล้วกันแค่นั้นแหละ